สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องจอย ประนิตรา ชาแนล มื้อนี้เนาะค่ะ อาบน้ำแล้วนะคะ ซักผ้าถิ่มไว้ รอให้เครื่องหยุด แล้วก็จะค่อยจะไปตากเนาะ มื้อนี้วันเสาร์นะคะ โอ้ย จะแม่นช่วงนี้อากาศก็ร้อน คนก็เครียด โรคก็ระบาดหลายที่หลายหม่อง เพิ่นก็ปิดเนาะ จังหวัดอุบลก็ปิด มื้อนี้เนาะค่ะ จะมาหน้าสดเนาะค่ะนี่เนาะ ส่วนมากจอยบ่ค่อยมีครีมหยังหลายดอก ใช้ครีมกลางคืนก็จะใช้ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง ใช้มานี่ 5-6 ปีแล้ว ทุกเดือน ทาแต่ครีมกลางคืนส่ำนี้ สบู่กะแบรนด์เนตนะคะ ก้อนหนึ่งใช้ได้ 3 เดือน 4 เดือนพู้น ปาดใช้เอา หน้าสดค่ะ หน้าสด ขี้แมงวันหลายหลายพี่น้อง ก็จะมาแนะนำครีมซอง ครีมกลางเว็นจอยบ่มีใช้ จอยใช้แต่บ่ EE ครีม หรือบ่ก็ DD ครีม หรือบ่ก็รองพื้นที่แบบบ่เหนียวเหนอะหนะ AA ออร่าของนามินี่ก็ใช้ดู๋คือกัน บางเทื่อหน้าอมชมพูตัวนี้ 39 หรือ 49 นี่ล่ะค่ะ อยู่ร้านสะดวกซื้อ ส่วน DD แตงโมนี่ก็คือกันน้ำกันเหงื่อ 35 บาท พี่น้อง ดี ดีอีหลี คือกันทั้งแดดบำรุง เขาบอกว่ากระจ่างใส ชุ่มชื้น กันน้ำกันแดดกันเหงื่อ กันแดด UVA UVB เนื้อครีมบางเบา ถ้าเฮาอยู่บ้านเฮาสิมักอิหยังที่บางเบานะจ๊ะ แล้วตอนนี้ก็คือใช้นี่ ของซิตาบ่ ผิวอิ่มน้ำกระจ่างใสชมพู EE ครีมคุมมันกันน้ำเนียนใสเบาบางคือกัน สิสลับกันใช้อยู่จั่งซี้ ลางเทื่อก็ใช้นามิ ลางเทื่อก็ใช้อิหยังของเซเว่น แต่ที่หลักๆ นี่เวียนใช้อยู่สามแบรนด์นี่ ที่ใช้ประจำ เพราะว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์จอยที่อยู่แต่บ้าน บ่ค่อยได้ไปไส ครีมรองพื้นที่จะหนักๆ แหน่ก็จะมีไว้อยู่ แต่ว่าบ่ค่อยทา มันเป็นอิหยังล่ะ แบบจอยก็บ่ค่อยมัก มักอยู่สามแบรนด์นี้เนาะ ไปหาซื้อกันได้เนาะ ส่วนบลัชออนมันก็แบบของสั่งมาก็ก๊อบๆ นั่นแหละจ้ะ มักโทนส้ม ส่วนแป้งส่วนมากก็ใช้เมเบลลีน เบอร์ 2 เบอร์ 3 ก็ว่าไป บ่ว่าจะเป็นตลับนี้ ตลับเหลี่ยมหรือบ่ตลับกลม แล้วแต่โอกาสที่ห้างเพิ่นลด ตัวนี้ก็ 100 กว่าบาท เพิ่งซื้อมาใหม่ๆ ใช้บ่ทันจักเทื่อ ก่อนหน้านั้นใช้แป้งชี ก็ได้หลายเดือน หลายเดือนแฮง นี่นะจ๊ะ อันนี้เอาไว้ปัด ช่วงหนึ่งใช้เมเบลลีน ลิปเมเบลลีน ก็ได้โดนแฮงเป็นปี ลิปมันเปลี่ยนสี สีส้ม แต่ตัวนี้ก็เบบี้ไบรท์ เบบี้ไบรท์นะจ๊ะ ส่วนดินสอเขียนคิ้วในตำนาน ทุกคนคงจะเห็นนำตลาดนัด นำร้าน นำอิหยัง ตัวนี้ซื้อมา 25 บาท บางร้านก็ 29 ตัวนี้อิหยัง นามิ อู้ เพิ่นว่าหัวแบบหมุนเนาะ สิเอาไว้ถ้าไป ยามไปไสมาไสมันจั่งบ่หัก แบบนี้มันเอาไปนำ เอาไปพกพามันหัก ตัวนี้สิแพงไว้ มัน 100 กว่าบาท แล้วก็สิแต่งหัวคิ้วให้ฟุ้งฟู เพิ่นว่าเด้ ฉบับของจอยก็มีส่ำนี้แหละ มีเท่านี้ค่ะ ล้างหน้า พก ยามพกก็สิพกแค่ส่ำนี้ กับลิป อันนี้บ่พก พกติดตัวแค่ส่ำนี้ มาเริ่มกันเลยจ้า ปัจจุบันเราใช้อันนี้เนาะ เอากระจกก็บ่มีเหมือนกัน สิแต่งจั่งใดล่ะคะ อุ้ย บ้านๆ อีหลี ทุกคนเอ้ย อุ้ย กระจกเพิ่นมีอันนี้ให้เลย บ่ทันได้ลอก ใส่กิ๊กลอกออกแล้ว ก็แต่งแบบธรรมดา บ้านๆ เนาะจ้ะ ตุ๊บๆ บ่ได้มีพิถีพิถันอิหยังหลาย ทาคอนำ อยู่บ้าน ว่าแต่กันแดดได้หน่อยหนึ่งก็เอา บ่ได้มีหลักสูตรหลักการอิหยัง มีแต่หลักกะ ไม่ได้มีหลักสูตรหลักการอะไรเลย ทาส่ำนี้แล้วก็จะปะแป้งเนาะ นี่เมเบลลีน ไม่ได้โฆษณาแต่อย่างใด นี่เนาะ ฟังที่ทา ปะปะปะ แต่งหน้าบ่ถูกหลักการนะคะ แล้วแต่สิเฮ็ดไป ตามประสาบ้านนอก ทา เขาบ่ได้เอิ้นว่าแต่งหน้าเนาะ เขาเอิ้นว่าทาครีมทาแป้ง บ่ได้มีหลักการ บ่ได้มีหยัง ต้วยเข้าไป เอาตามความชอบ แต่งหน้างบประหยัดบ้านๆ ครีมก็ครีมซอง เดี๋ยวสิเอาครีมกลางคืนมาให้เบิ่ง ช่วงนี้ก็อย่าสิเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า มีแต่คลิปเฮ็ดกับข้าว มีแต่คลิปอยู่นำบ้านเมาะๆ แมะๆ ก็ฮู้ๆ กันอยู่เนาะ สถานการณ์เรา เพิ่นบอกว่าให้งดออกจากบ้าน ก็เลยบ่มีการไปข้างนอก ทาเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลยนี่ กลางเว็นก็บ่ได้ทาอีก อายแชโดว์ อายแชโดว์ก็บ่ใช้ดอก ถ้ามีงานมีไปข้างนอก หม่องปัดแก้มก็ปัดอยู่ส่ำนี้ บ่มักอิหยังที่มันเหนอะหนะ มันร้อน มันอ้าว เราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะจ๊ะ แต่งหน้าบ้านๆ พี่น้องเอ้ย แต่งหน้าเฝ้าร้าน ร้านเสื้อสกรีน ร้านปักชื่อปักโลโก้ บริการตลอดเด้อจ้า ทักออนไลน์ในเพจก็ได้ หรือว่าก็มาหาอยู่ที่ร้าน ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล ก็สิไคแหน่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เขาก็ทำหัวฟุ้งหัวฟิ้งอะไรของเขา เสริมดั้งแหน่ เพราะตัวจริงไม่มีดั้งนะคะ โอ้ย บ่เท่ากันบ่ ขนาดคิ้วยังบ่กันนะคะ แต่งหน้าลุคอยู่บ้าน ลุคประหยัด ลุคสบายสบาย ไม่เหนียวเหนอะหนะ บ่มักทาลิปแมตต์ มักทาลิปที่มัน ตัวนี้เบบี้ไบรท์ เบบี้ไบรท์ ซื้อที่บิ๊กซี 99 บาท ปกติก็ถ้าเราไปข้างนอก เราก็จะทาอายแชโดว์ เหลาแก้ม เหลากราม อยู่บ้านเฝ้าร้าน เอาส่ำนี้ก็พอเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า ที่บ่มีคอนเทนต์แบบออกไปเที่ยวข้างนอก ผมเราก็จะปล่อยลงมา ผมสั้นมันก็จะสบายนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า ลุคอยู่บ้าน อย่าเบื่อกันเด้อจ้า ที่เราบ่ได้ออกไปข้างนอก เพราะว่าเพิ่นให้งดออกไปข้างนอกเนาะ งดออกไปข้างนอก งดชุมชน งดเว้าพื้นเพิ่นว่า เพราะว่าน้ำลายละอองมันติด ส่วนมากมันติดนำละออง การเว้าละอองน้ำลายเรา ห่างกัน 2 เมตร กินร้อนช้อนกลาง พยายามล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ล้างด้วยสบู่ แมสก็ใส่แมสผ้าไปก่อน ถ้าเราบ่ได้ป่วยเป็นหวัดเป็นไข้ เพราะว่าแมสช่วงนี้ราคาสูงมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ใต้คลิปนะจ๊ะ จอยจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ก็ฝากพี่น้องกดแหน่ กดไลค์ซื่อๆ กดติดตามซื่อๆ มีเวลาอยากคลายก็ค่อยเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ กดติดตามให้แหน่ เพื่อช่องน้อยๆ จะมีกำลังใจแรงใจ เราจะผ่านสู้โควิดไปด้วยกัน เอาไปใช้เด้อจ้า งบประหยัด พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า